ปัญหาเม็ดสีผิวนะคะ บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กค่ะ แต่จริงๆ ไม่เล็กอย่างที่คิดนะคะ เพราะว่าเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดรอยด่างดำและสีผิวไม่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะชาวเอเชียอย่างเรานะคะ ที่มีแนวโน้มเกิดเม็ดสีได้ง่าย ส่วนปัญหานั้นจะใหญ่ขนาดไหนแล้วจะแก้อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
ก็จริงๆแล้วในผู้หญิงไทยเราเนาะ ต้องบอกว่าเรื่องของปัญหา hyperpigmentation หรือว่าปัญหาเม็ดสีเนี่ยเราก็ต้องแบ่งแยกไปตามอายุ ถ้าเขาอยู่ในช่วงวัยรุ่นสัก ยี่สิบ ต้นๆนะครับสิบกว่ากว่าปลายๆถึง ยี่สิบ ต้นๆส่วนใหญ่อันดับแรกที่มากันเยอะๆ ก็จะเป็นกลุ่มของรอยดำสิวนะครับรอยแผลเป็นจากสิวไม่ว่าจะเป็นรอยแดงรอยดำหลุมสิว อันนี้เป็นปัญหาที่เจอเยอะนะครับ ส่วนพอมาสัก สามสิบ กลางๆนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เริ่มมีปัญหาหนึ่งเข้ามา ตอนแรกหลายคนน่ะเวลาที่มาปรึกษาเขาก็จะงงว่าอยู่ดีๆมีปื้นอะไรขึ้นมาบนหน้าก็ไม่รู้อย่างเงี้ยครับ จนพอเราดูปุ๊บ อ๋อ เนี่ยคือฝ้า หลายคนอาจจะยังงงว่า เฮ้ย ฝ้ามันหน้าตาเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ พอเขารู้แล้วว่า อ่ะ เนี่ยคือปัญหาฝ้า ปัญหาฝ้าเนี่ยเป็นอีกปัญหาที่เยอะมากในช่วงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ถึงจนสี่สิบ เลยครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่ณปัจจุบันเนาะก็ยังเป็นปัญหาที่ยังคงมีการสร้างสมทางข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เพื่อที่จะมาแก้ไขอยู่ เพราะว่าฝ้าเนี่ยจัดการได้ยากมากๆ ปัจจัยกระตุ้นมันเยอะ แล้วก็ถูกกระตุ้นได้ง่ายจากทั้งแสง ยู วี ความร้อน ฮอร์โมนอย่างเงี้ยครับ
เมลานินถือเป็นตัวสำคัญในการแสดงโทนสีผิวของมนุษย์ แต่การผลิตเมลานินที่มากหรือน้อยกว่าปกติ และยังถูกปัจจัยภายนอกมากระตุ้น เช่นรังสี ยู วี พวกรอยดำ รอยแดงหรือจุดด่างดำ ก็จะปรากฏให้ชัดมากยิ่งขึ้น
แนวทางในการดูแลนะครับ ในพูดถึงเรื่องขององค์รวมเนาะ เพราะว่าในแต่ละโรคเม็ดสีนะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่าการรักษาการดูแลที่แตกต่างกันไปนะครับ ไปตามสาเหตุแล้วก็ปัจจัยต่างๆที่จะกระตุ้นได้ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยองค์ประกอบสำคัญที่เขามีร่วมกันหนึ่งเลยก็คือเราต้องป้องกันแดดนะครับ ป้องกันแสง ยู วี ก็คือต้องทาครีมกันแดด ทายังไง เลือก เอส พี เอฟ ให้ถูก เลือกให้ถึง ทาให้ถึงปริมาณที่กำหนดเพื่อที่จะป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสองก็คือเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรการใช้ skincare routine นะครับ การใช้กลุ่มของเซรั่มนะครับที่ช่วยในการ brightening หรือว่าจัดการกับปัญหาผิวหมองคล้ำหรือว่าจุดด่างดำเหล่านี้ เซรั่มพวกนี้ปัจจุบันก็จะมีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มากมาย มีสารตัวใหม่ๆเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่เขาจะมาช่วยในการจัดการกับความหมองคล้ำที่มีการเกิดขึ้น มีการผลิตขึ้นในชั้นผิวของเรานะครับ สารบางตัวก็จะมาช่วยในการจัดการตั้งแต่ตอนต้น บางตัวก็ไปจัดการตอนท้าย บางสารผลัดเซลล์ผิวมาเพื่อช่วยให้เขาเรียกว่าเม็ดสีที่มันคงค้างหลุดออกไปไวขึ้น
สกินแคร์จึงเป็นตัวช่วยสำคัญในการแก้ปัญหาเม็ดสีผิวที่กวนใจ L'Oreal Group เปิดตัวเมลาซิล โมเลกุลที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ปัญหาเม็ดสีผิวเฉพาะจุด ซึ่งได้ศึกษาวิจัยมาเป็นเวลานานกว่า สิบแปด ปี และถูกนำไปศึกษาทางวิทยาศาสตร์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ L'Oreal ได้รับสิทธิบัตร เจ้าตัวเมลาซิลจะทำงานโดยดักจับเม็ดสีผิวส่วนเกิน ซึ่งเมื่อใช้อย่างต่อเนื่อง ก็จะช่วยลดปัญหาจุดด่างดำ และสีผิวไม่สม่ำเสมอได้
ตัวเมลาซิลเนาะหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่ามีชื่อย่อๆว่า ทู เอ็ม เอ็น จี นะครับเป็นชื่อสามัญไอสารตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปใน ห้า กลไกเมื่อกี้นะครับว่าจริงๆแล้วตัวมันเองเนี่ยก็เหมือนกับเป็นแพ็กแมนไม่เคยแน่ใจว่าเคยเล่นกับตอนเด็กๆเคยเล่นเกมกดที่มันจะมีตัวสีส้มๆแล้วก็มีปากอ้าไปงับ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 ตัวมันเนี่ยทำหน้าที่คล้ายๆแพ็กแมนก็คือเข้าไปแย่งจับไปแย่งจับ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 กับเม็ดสีส่วนเกินที่ถูกสร้างขึ้นมาครับดังนั้นแล้วเนี่ยมันเลยใช้กลไกนี้ในการเข้าไปลดความหมองคล้ำแล้วก็ช่วยลดโอกาสที่ เอ่อจะไปทำให้เกิดผลข้างเคียงอย่างอื่นด้วยนั่นเอง
ดร.ดิมอยรอย รองหัวหน้าฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมตลาดเกิดใหม่ L'Oreal Group เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่าสาวๆทั่วโลกมีปัญหาเม็ดสีผิวจำนวนมากถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้ความมั่นใจลดลง L'Oreal จึงทุ่มเทวิจัยเรื่องเม็ดสีผิวมานานถึง สามสิบห้า ปี จนเข้าใจปัญหาเม็ดสีผิวและกลไกการเกิดเม็ดสีส่วนเกินอย่างลึกซึ้งถ่องแท้ในทุกความหลากหลายของลักษณะและสีผิว พัฒนานวัตกรรมที่ไม่เหมือนใครอย่างเมลาซิลที่เข้าไปจัดการกับปัญหาโดยไม่ยับยั้งกระบวนการสร้างเม็ดสีผิวตามธรรมชาติ เพื่อมาช่วยแก้ปัญหาที่กวนใจกับสาวๆทั่วโลก ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ในไทยมีส่วนผสมของเมลาซิลได้แก่เมลาบีสามในเซรั่มเมลาบีสามและเมลาบีสาม เอส พี เอฟ สามสิบ ของราโรสโพเซและเตรียมที่จะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ในเร็วๆนี้ หากเราไม่ให้ความสำคัญกับปัญหาเม็ดสีผิวนะคะ จากปัญหาเล็กๆก็อาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้ค่ะ ดังนั้นการดูแลตั้งแต่เริ่มต้นการใช้สกินแคร์นะคะ จึงถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆ โดยเฉพาะการใช้สกินแคร์ที่มีนวัตกรรมที่ได้การรับรองและมีมาตรฐาน ก็ถือเป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีค่ะ